ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ จากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับนำเสนอแนวทางในการ ศึกษาและสะสมนะครับหลวงปู่ทวดนะครับถ้ามีการจัดสร้างแต่รุ่นแรกนะครับ เนื้อว่านสองสี่เก้าเก้าเจ็ดนะครับ จนมาถึงหลวงปู่ทวดยุคปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นคลิปหลวงปู่ทวดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้ผู้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมนะครับ และสะสมไปด้วยนะครับ คือหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน วัดเมืองยะลา รุ่นครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับ รุ่นสันติสุขนะครับ ก่อนที่ผมจะ เล่าคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอขอบพระคุณคุณอาที่ผมเคารพท่านหนึ่งนะครับ ที่ส่งพระรีวิว ให้ผมรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการศึกษาและสะสมนะครับ ก็ขอขอบพระคุณคุณอาเป็นอย่างสูงนะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นนี้นะครับ ครับ สร้างโดยพ่อท่านชินนะครับ เจ้าอาวาสวัดเมืองยะลานะครับ ท่านเป็นหนึ่งในเกจิสามอาจารย์นะครับ ที่ร่วมกันสร้างหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกสองสี่เก้าเจ็ดครับ จะมีท่านอาจารย์ทิมนะครับ แล้วพ่อท่านชินและท่านอาจารย์นองนะครับ ท่านเป็นเจ้าอาวาสแห่งวัดเมืองยะลานะครับครับ ท่านสร้างรุ่นแรกนะครับ คือหลวงปู่ทวดวัดเมืองยะลาเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้านะครับ อาจารย์ทิมปลุกเสกแล้วร่วมปลุกเสกนะครับ ครับแล้วปลุกเสกพร้อมกับรุ่นหลังเตารีดนะครับ และถัดมานะครับ ท่านก็สร้างอีกหลายรุ่นนะครับ ตั้งแต่ปีศูนย์ห้าปีศูนย์หกนะครับ แล้วก็ปีสามเจ็ดจนมาถึงรุ่นนี้นะครับ คือรุ่น ห้าสิบ ปีครบรอบ ห้าสิบ ปีของวัดเมืองยะลานะครับ สำหรับพ่อท่านชินนะครับ ก็เป็นอีกเกจินะครับ ที่ปลุกเสกหลวงปู่ทวดนะครับ ตอนที่พระอาจารย์ทิมมรณภาพนะครับ เมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับ พระอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาวนะครับ ก็เป็นผู้ปลุกเสกหลวงปู่ทวดเรื่อยมานะครับ เมื่อสิ้นพ่ออาจารย์นองนะครับ เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับพ่อท่านชินแห่งวัดเมืองยะลานะครับ เป็นผู้รับช่วงปลุกเสกหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ ที่มีการจัดสร้างนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ พ่อท่านชินเป็นบุคคลเป็นพระอาจารย์นะครับ ที่เก่งในเรื่องว่านนะครับครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างรุ่นนี้นะครับ เพื่อ หาเงินสมทบครับ สร้างพระมหาเจดีย์นะครับ ให้กับวัดเมืองยะลาช่วงที่ครบรอบ วัดเมืองยะลาครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้สะสมนะครับครับ สร้างเป็นเนื้อว่านร้อยแปดนะครับ ครับ สภาพเดิมๆนะครับรุ่นองค์นี้นะครับ เป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับ บนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ ว่านสวยนะครับ เป็นว่านร้อยแปดนะครับ ที่ท่านจัดสร้างหาใหม่ แล้วก็ว่านที่เหลือจากปีเก้าเจ็ดนะครับ ครับ เป็นพิมพ์พระที่สวยนะครับ พระไม่ได้ใช้อยู่นอนในกล่องนะครับ เป็นพระที่มีพุทธคุณนะครับ ครับ เกจิอาจารย์นะครับ พระพ่อท่านชินนะครับ เป็นหนึ่งเกเกหนึ่งในเกจินะครับ ที่ปลุกเสกหลวงปู่ทวดได้ศักดิ์สิทธิ์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ท่านตั้งชื่อให้ว่ารุ่นสันติสุขนะครับ ครับ โดยตามเจตนาของท่าน ให้เป็นพลังของคนไทยทั้งชาติและคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ อยู่กันแบบสันติสุขนะครับเลยตั้งชื่อให้เป็นรุ่นสันติสุขนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้สะสมนะครับ นี่ว่านเป็นว่านร้อยแปดสภาพเดิมๆนะครับ เป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิ บนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ ถ้าเราพลิกมาด้านหลังนะครับ ครับ จะ ออกโค้ดนะครับ เป็นฉอฉิงนะครับ ย่อมาจากพ่อท่านชินนะครับ ครับ ครับ ชื่อของท่านนะครับชินนะครับ แล้วก็จะมี แร่นะครับ เพชรหน้าทั่งครับ แล้วจะตี บางองค์นะครับ ต่อโค้ดเจดีนะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของพระมหาเจดีย์แห่งวัดเมืองยะลานะครับ ที่มีการจัดสร้างรุ่นนี้นะครับ เพื่อสมทบทุนในการสร้างเจดีย์นะครับ องค์นี้เป็นว่านร้อยแปดนะครับ ครับ มีหมุนเวียนอยู่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับ ให้ มีโอกาสเก็บให้เก็บได้เลยนะครับ สะสมได้นะครับ เป็นพระยุคกลางๆนะครับ ครับ มีสององค์นะครับ ให้ท่านชมนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ พระนอนกล่องนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ รุ่นสันติสุขนะครับ ชื่อที่เป็นมงคลนามนะครับ เป็นว่านร้อยแปดนะครับ รวมทั้งว่านเก่า เนื้อว่านเก่าปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดผสมอยู่ด้วยนะครับ พระอยู่ในภาพสภาพสวยนะครับ ครับ องค์นี้นะครับ ทั้งสององค์เลยนะครับ ครับ เป็นหนึ่งใน หลวงปู่ทวดต่างวัดนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้เก็บและศึกษาและสะสมด้วยนะครับ ครับ สำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ คนที่สะสมจริงๆนะครับ เขา จะสะสมหลวงปู่ทวด รุ่นสุดท้ายคือ รุ่นที่ทันพ่อท่านชินเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เมื่อท่านมรณภาพหลวงปู่ทวดที่สร้างรุ่นหลังๆนะครับ จะไม่ไม่ค่อยมีมูลค่าสูงนะครับ จะสูงเฉพาะ ยุคที่อาจารย์ทิมอาจารย์นองและพ่อท่านชินสร้างนะครับ สมัยแรกๆนะครับ แต่พุทธคุณของหลวงปู่ทวดทุกรุ่นทุกวัดนะครับ ที่มีการจัดสร้างครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาหลักร้อยหลักพันและหมื่นนะครับ ครับ ถือว่าพุทธคุณที่โดดเด่นในเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ แต่ถ้าเราสะสมเพื่อเป็นพุทธคุณเพื่อพุทธพาณิชย์ในโอกาสข้างหน้านะครับ ครับ เขาจะเก็บที่ทันอาจารย์ทิม อาจารย์นองและพ่อท่านชินนะครับ ครับ หลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มานะครับ หลวงปู่ทวดต่างวัดนะครับ จะไม่ค่อยมีราคาสูงนะครับ ครับ ครับ สภาพเดิมๆนะครับ เนื้อว่านร้อยตรงนี้เห็นเจดีย์ชัดเจนนะครับ เป็นการตอกเจดีย์ให้รู้ว่าเป็นรุ่นสร้าง สันติสุขนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ สร้างเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมนะครับ ครบรอบ ห้าสิบ ปีของวัดเมืองยะลานะครับ เจตนาการสร้างดีวัตถุประสงค์ดีนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ เนื้อว่านสวยนะครับ พุทธคุณโดดเด่นมากครับรุ่นนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้สะสมนะครับ ให้ท่านจดจำพิมพ์ทรงครับครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ตอกคดชัดเจนนะครับ ถ้ามีแบบด้านหลังแบบนี้ให้เราเลยรู้เลยเลยนะครับ ว่าเป็นรุ่น ห้าสิบ ปีวัดเมืองยะลานะครับ ยังมีหมุนเวียนในท้องตลาดอยู่นะครับ เราจับเช่าหาได้นะครับ ในราคาหลักร้อยไปปลายถึงหลักพันต้นๆนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับหลวงปู่ทวด รุ่นสันติสุขเนื้อว่านครบรอบ ห้าสิบ ปีวัดเมืองยะลานะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด กราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ